ครับSanMinifarmครับนะ มานำเบิง วากิวครับนะเพิ่นว่าวากิวหน่อยอายุ 8-9 เดือนนี่แหละครับเนาะ กับงัวประมาณปีน้อยๆ ของแม่เดือนกับของเต่า เอาไทยแม่แก้วนะ ครับนะกำลังดื้อครับนะเล่นกันครับนะ รู้สึกว่าวากิวน้อยเฮาที่ เพิ่นว่าเพิ่นชนะแหละครับเพิ่นยังนำเขาไปนี่ ครับ
นมเขาก็เศร้าเลย
ได้เปรียบตรงเพิ่นต่ำครับ ต่ำ ตันข้อสั่นครับ แรงดันดีครับนะ แม่เป็นบามันชาโลเล่นะ เป็นลูกกระทบมา ก็มาเจอ ตัวนี้เป็นผสมวากิวไป ได้พอมาอยู่ครับแต่เป็นเพศผู้ครับ อยู่ราวๆ F2 แล้วมั้งครับเนาะ เรื่อง F นี่SanMinifarm ก็บ่แน่ใจครับนะแต่ข้อมูลคร่าวๆประมาณนี้ครับ นำเลยครับพุ่น อันหน้าเขาละนำเลยครับเอาเศร้าแล้วครับเอาเป็นจังไดคือเศร้าครับ บ่ได้เศร้าครับไปอยู่ทางหน้าครับ <laughs> บ่ได้เศร้าไปอยู่ทางหน้าไปขวางครับเนาะ กำลังตากแดดเลี้ยงงัวนี่ครับนะทำไมเช้า ไปมาจากมือแล้ว อันนี้ฟางหัวธรรมา ไปลุยน้ำ มาที่ปล่อยไร่ทุ่งกับงัวหน่อย เลี้ยงไก่ย่างไก่มาเลี้ยงนี่จัก วางจักข้าวกัน จังไปไหมให้น้ำแห้งให้ลูกเขาเมิดก่อน
ตื้อเขาตลอดได้บ้านเขาไม่ได้กินหยาดอก
ครับ ถอดเชือกออกก็เป็นจังซั่นเลยครับบัดนี้น้ำอย่างเดียวเลยครับพุ่น ตึกตรงถึกไม้แล้วเนี่ย ของSanMinifarmก็เตรียมตัวแล้วครับเนาะ ในเวลากลับคอกแล้วจะขึ้นฟังไปแล้วขึ้นถนนไปแล้วเตรียมตัวแล้ว เอาถือแสมาแล้วพุ่น ถือแสมาแล้วพุ่น แสมาแล้วบ่ได้กินยาวดอกครับเนาะ งัวอะไรตื่น โอ้โหกลางโฮม อันเป็นโรคซับจางไหมครับ แก้ได้บ่ <laughs> ครับถ้าผสมนั่งอยู่พุ่นล่ะครับลาดอยู่ข้างหน้าพุ่นล่ะอยู่ไกลพุ่นครับนะ เอาห้องกันมัน2 เดือนมา2 เดือนกับ9 เดือนมาสูสีกันอยู่ นำมาเยี่ยมมาครับ ลูกชายคุณหมอ
พายหยังก็เป็นตะหนังไอ้พายห่อยาตินั่น ฮะ พายห่อยาตินั่น
ว่าลูกเขา ว่าจะไรก็ไปใส่เนี่ยมันหอดพอเวลาเมื่อเราไปเยอะนี่ พอเวลาเมื่อเราบ่ เอาอยู่ยางง่ายแล้วยกทีมแล้วบัด ของSanMinifarmมาขึ้นไปแล้ว ไปไล่ เอาไปถ่าย พวกหน่อยไก่บ้างนะ นำไปเยี่ยมกันมาครับ จังมาลัดงัวจังมากวนปูครับ
ทั้งมากวนปูทั้งมาลัดงัว
โอ้ได้นะครับเนี่ย
ว่าเขายาวๆแหม
พอได้ออมอยู่ครับ
คืออัน คืออีหยาเนาะ
เอางัวอีหยามันก็สิคืออีหยาตัวเนาะ
ไอ้ อันงัวตัวสีงัวตัวสี
งัวเท่าสี
งัวยาอยู่พี่อยู่ไสล่ะบ่อยู่ปูนบ่ทันมาหายแล้ว
งัวคือเสาสีแล้วนั่นพึ่ง
แม่ไปไสแล้วเนาะตาดำเฮา ไอ้บ่ทันเห็น อ้าวบ่ทันมาต้นไหม
เดี๋ยวหัวต้นนั้นนะไปแล้ว
งัวอยู่ไสเย็นนี่
นี่
หัวโต
แม่นบ่
หัวมันใหญ่
หัว
โอ้นี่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 งัวยา
ใหญ่ๆอยู่สิ
นี่ตาดำเฮา มาอยู่ครับนะ งัวตาพัน ตาแม่พัน นะครับเตรียมตัวกลับแล้วครับ เงี้ยของSanMinifarmกำลัง
แม่ดักหนาเมื่อสองแม่ต้องมาในเยอะ
โยกยางใหญ่ครับ
นี่ต้องไหวสันไป
เขาสิกลับบ้านแล้วครับได้เวลาแล้ว
ไผว่าปล่อยขึ้นทงสา เข้าหัวตะเด็กมันตั้งตาแล้วกูก็เลยบอกเอาลงแม่
เอาให้เนี่ยจับบ่ได้ จับแล้วมันหล่มบางงางเลย เห็นเขา
มันยอมคนแล้วหัวน่ะมันแต่มันลมมันยอม
มันเข้าไก่ได้แค่นี้ตัว ย่างไก่มันเลียนหนีเลย ส่วนเข้าได้เดือนหนึ่งหรอวะ มันจะพายไหมเอาต่อแม่พันธุ์มาอย่างนี้ เดี๋ยวจะไล่ของต่อแม่พันธุ์ออกครับเดี๋ยวแยกของSanMinifarmไว้นะ เอาจะกลับเมื่อกันแล้วครับนะวันนี้ก็มาพบกันซ้ำนี้สักก่อนครับนะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจรับชมครับนะขอบคุณครับสวัสดีครับ